สบายดีต่อสาๆทุกท่าทุกคนวันนี้บริษัทจะพามาสมบรรยากาศการแลนกุศลนเพื่อเด็กน้อยอยู่จุดใจกลางนครล,ล่วงพะบาศเซอรอเพื่อการจ,จัดขึ้นทุกๆปีเนาะข้องเดือน10บสากล avec nous là. 마포구청 인터넷 방송 าแจะเอาไปแล้ว <laughs> การลิเกรอบใหญ่ใหทุกคนอายุวัยต่อหน้าอนาคตของเราค่ะทิศค่ะ โน้มที่ขึ้นซื้ออยู่ดีนะก่อนล่วงไประดา วิสิตปุนเฟสปานเซอร์กฮาวดูเดนจอ์มปเพื่ัน้ไปสีฮันจาน้า,า,าจะมีจิตกรรมบุ้งไนร์เล่นเราจะนแกไโลกันนะร้องเลงเราร้องเพลงใหนเราร้องเลงของเราร โอัได้นี้มนมนมนสุแรงจากกิโล7กิโลซิวนะซิวพอได้วมงานอันนี้จะเป็นผู้นมาแต่นัก่อนร่วงเปลี่ยนจาัจกรานกระบะขัมงานนี้เนาะ โอเคได้เจอกันนี่นะแต่ถ่ายรูกเซลฟี่อยย่ตอหนา นี่ไอการมอบรางวัลสนาเลิศอย่งนี้เนาะโอเคขอขอบใจนักแร้นักสมานเนาะ Thank you so much well done อันดับต่อไปแม่ประเภทสาวเอทกิโลเมตรยิงเนาะ Top 3 female 21k อ่านะ we're gonna go by the third finisher first now finisher number 7 7 tanya sarah and for number three and here we come no. and for number two และผู้ที่สองแมนหนึ่งศู Julie b e r r e จากประเทศฝรั่งฝรั่งเศสคัมเปลา one hour 45 minutes and 48 seconds เนาะหนึ 48, ่งสัาสี่สิบห้านาทีสี่สิบแปดวินาที แมนัมร์เลข70เคมีลเบลเบโร่จอกฝรั hmm. <laughs> uh ่านศสอ๋อเนาะในเวลา2:45นาทีโอเคขอถือเป็นเกียรติเนาะเยนเซิร์นผู้ให้การสนับสนุนรักงานแนนหลัวนลนลัวพ่อบ้านอ๋อเนาะอ่าเนตอน ประจำปี2003นี่เนาะก็คือบริษัทฟูเดนโช่ประกันภัยซิวิตเนาะ,ะขอเฮียนเซนทานมานิดเกอร์บูซานีประธานบริษัทฟูเดนโช่ลาวเนาะเป็นเกียรติขึ้นมอบรางวัลให้แก่ท็อป3 female 21k this is amazing the story behind number one number two they are friends and they cross the line right together yes they only split by a few milliseconds <laughs> for the first is coming oh with the little ones too i love me after that. wow just a beautiful picture Emma. well done for 21k finisher no, okay nice i'm not kilo finisher จะเป็นบรรยากาศการแลนเพื่อเด็กน้อยนอยูายุที่ใจกลางนักขอนล่วงพผาบในปีสองพันสาวส้นาเดี๋ยวบริษัทก็จะข้อลาคลิปนี้นอาไว้เพียงแต่ทานี้ก็รักข้อเขอบใจทุกทุท่าทุทุกคนที่เข้ามาเบิงประสบและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสบายดี